สวัสดีสมาชิกตำรารถทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่าอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ทางตำรารถนะครับได้ทำการรีวิวรถบ้าน หนึ่ง คัน ก็คือ Toyota tiger D โฟร์ ดี นะครับปี ศูนย์สี่ คือจริงๆนะครับคอนเทนต์ที่เคยคุยไว้นะครับหรือว่าทำค้างไว้ก็คือตัวกระบะ สี่ ประตูราคาไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น ต้องขอชะลอคลิปไว้ก่อนต้องขออภัยทาง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ตรงนี้พอดีมีเคสด่วนเข้ามาเกี่ยวกับ รถประมาณ สอง คันนะครับ สาม คันนะครับที่เป็นรถบ้านฝากขายในราคาแสนกว่าบาท ทางตำรารถเองก็เลยได้รีบเข้าไปขอรีวิวก่อนนะครับ ก็คือกลัวเขาจะมีการซื้อขาย ก่อนนะครับ กลัวจะไม่ได้รีวิวให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมกัน ถือว่าช่องเรานะครับก็เป็นเจ้าแรกนะครับที่จะได้เข้ามารีวิวเกี่ยวกับรถบ้านราคาประมาณอย่างนี้ แล้วก็สภาพดีๆนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากคลิปคอนเทนต์รถกระบะ สี่ ประตูราคาไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น เนี่ย ทางช่องเองก็ยังมีค้างทางสมาชิกทุกท่านอยู่อีกหนึ่งคลิป ก็คืออย่างที่ได้เรียนไปเมื่อคลิปก่อนนั้นก็คือ รถกระบะ Isuzu นะครับ เป็นรถบ้านปี ศูนย์เจ็ด ราคาค่อนข้างถูกมากๆนะครับ จากที่รีวิวรถบ้านมา ตัวนี้ถือว่าพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคัน ก็ขออนุญาตติดค้างไว้ก่อน แต่ยังไงนะครับ ก็จะรีบลงให้ทางสมาชิกได้รับชมกันอย่างแน่นอนเร็วๆนี้นะครับ ส่วน Toyota tiger D โฟร์ ดี คันนี้นะครับ ก็จะมี สอง คัน ก็คือคันนี้กับคันข้างๆ ซึ่งตอนนี้เลยเนี่ยทางตำรารถเลือกที่จะรีวิวคันนี้ก่อน เนื่องจากเขามีความพร้อมนะครับ เบื้องต้นนะครับ มีความพร้อมมากกว่าคันข้างๆ ทีนี้จะพร้อมกว่ายังไงเดี๋ยวมาชมกันในรีวิวอีกทีหนึ่งครับ ครับ ก็เริ่มจากภายนอกก่อนเช่นเคย สำหรับตรงนี้เนี่ยทางฝากระโปรงหน้านะครับ ก็โอเคครับ เสียงยังดูดีสียังค่อนข้างเดิม ตรงนี้ก็พอได้ครับ ก็จะมีตรงช่วงนี้นะครับที่ทึบๆนิดนึงกับตรงแคป ก็เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูอีกทีหนึ่งสำหรับทางด้านซีกซ้ายด้านหลังก็ถือว่าโอเคนะครับ ฝากระบะ เสียงยังใสอยู่ซีกนี้ โอเคครับยังยังยังใสยังพร้อมใช้งาน ก็จะมีแคปทางด้านนี้นะครับที่เสียงทึบ นิดนึงนะครับกว่าปกติที่สีเดิมเขาควรจะเป็นนะครับก็คือสีทึบทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งด้านคนขับ แล้วก็ฝั่งด้านผู้โดยสารด้านข้างคนขับนะครับ ภายในตรงนี้ ยังดูโอเคนะสำหรับรถบ้านที่แบบยังใช้งานอยู่ประจำแล้วก็ ไม่ได้มีการ maintenance อะไรเพิ่มเติมเลยก็คือสภาพเรียวๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเดิมนะครับสำหรับคันนี้ อีกอย่างหนึ่ง Tiger คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปของปี ศูนย์สี่ ด้วยนะครับ จากที่ทางเจ้าของแจ้งมาครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันมีมอนิเตอร์ตรงนี้ด้วย โอเคครับ ยังใช้งานได้ปกติ เบาะก็ไม่ขาดนะครับ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลย ยังโอเค ยังดูดี ทางด้านนี้ ด้านหลังนะครับ เบาะ ตรงช่วงแคปน่าจะมีการทำมาใหม่สำหรับตรงนี้นะเพราะว่าเบาะเดิมอย่างที่น่าจะ เห็นกันนะครับก็คือเบาะจะเป็นเบาะผ้าหรือว่าเป็นเบาะกำมะหยี่นั่นเอง ทางด้านภายในคอนโซลหน้าอย่างที่เรียนไปนะครับยังโอเคครับยังดูดีพร้อมใช้งานตรงนี้แสงมันอาจจะมืดไปนิดนึงยังไงก็ต้องขออภัยสมาชิกที่ชมอยู่ด้วยนะครับสำหรับภายในก็ถือว่าโอเคครับในระดับหนึ่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนช่วงล่างนะครับเบรกยางโช้คทั้งหมดเลยเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับต้องขอออกตัวก่อนว่าทางตำรารถเองไม่ได้ลองไปขับแบบ วนเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับก็แค่เดินหน้าถอยหลังออกจากซองที่เขาจอดอยู่ก็โอเคครับเบรกก็ยังทำงานได้ปกติดีนะครับแล้วก็ลองโยกพวงมาลัย power ของเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกียร์ก็เข้าได้ปกติครับคลัตช์ก็จับนะไม่มีลื่นถือว่าโอเคครับเบรกช่วงล่างยางโช้คค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคันนี้ถัดมาก็มาดูตรงซุ้มห้องเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องยนต์กันนะครับว่าเขามีจุดไหนที่ชำรุดหรือเปล่า สำหรับตรงนี้จากที่ดูนะครับห้องเครื่องถือว่าค่อนข้างใหม่แล้วก็ ไม่มีตำหนิไม่มีผุคานหน้ายังเดิมและปกติอยู่ นะครับแก้มซ้ายแก้มขวา น็อตยังยึดเกาะได้ดีเป็นน็อตเดิมโรงงานด้วยนะครับเพราะว่าหัวยังคมอยู่เนาะเพียงแต่ว่า mark มันอาจจะจางไปหน่อยก็เป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับรถที่ใช้งานมานาน สายพานนะครับยังใช้งานได้ปกติปลั๊ก เทอร์โบตรงนี้ โอเคนะครับจากที่สอบถามดูกับทางเจ้าของถือว่ายังยังใช้งานได้ปกติเลยก็ไม่ได้มีจุดไหนที่เสียนะสำหรับตรงนั้นแล้วก็เครื่องยนต์ค่อนข้างแห้งมากๆนะครับไม่มีเยิ้มเลยไม่มีคราบน้ำมันไม่มีไอน้ำมันเลย ลองเช็คดูตรงนี้ ครับไม่มีไอน้ำมันกระชอกออกหรือว่าควันออกจากทางด้านจุกน้ำมันเครื่องนะครับถือว่าพร้อมใช้งานมากๆสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวมาดูสรุป โดยรวมนะครับของ Tiger คันนี้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาสภาพภายนอกสภาพภายในเบรกช่วงล่างยางโช้คนะครับรวมไปถึงห้องเครื่องยนต์แล้วก็เครื่องยนต์ด้วยนะครับว่าเขาพร้อมใช้งานมากประมาณไหนนะครับหรือว่า คุ้มไหมถ้าซื้อไปใช้ในราคาประมาณอย่างนี้ จากที่ทางช่องเองนะครับได้ทำการรีวิวอย่างละเอียดซ้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ต้องขอ ออกตัวประมาณหนึ่งก่อนเนาะอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อต้นคลิปว่าผมไม่ได้ไปขี่แบบวนหรือว่าทดสอบสมรรถนะอะไรบุกสมบุกสมบันขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีขับประมาณนึงเดินหน้าถอยหลังวนๆแถวนี้นะครับก็โอเคครับองศาการเลี้ยวยังปกติดีนะครับแล้วก็เบรกยังจับได้ดีคลัตช์ยังจับดีอยู่เกียร์เข้าง่ายปกตินะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้ารวมไปถึงเกียร์ถอยหลังก็ยังปกติ แล้วก็พิเศษตรงนี้เลยยางนะครับค่อนข้างใหม่มากคือผมคาดว่านะครับน่าจะประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าดอกยางและร่องยางยังลึกอยู่แล้วก็ปียางก็ยังคงความใหม่อยู่ด้วยนะครับตรงนี้ ส่วนลำดับถัดมานะครับภายในอย่างที่ได้เรียนไปนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้ามอง จากทางช่องมองนะครับน่าจะประมาณสัก เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ นิดๆนะฮะอาจจะมีตำหนิบ้างหรือว่า มีความไม่พร้อมในจุดบางจุดบ้างแต่ว่าโดยรวมอย่างที่บอกไปครับก็เกือบจะพร้อมใช้งานทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงจอมอนิเตอร์ต่างๆนะครับแล้วก็เบาะที่ยังดูใหม่อยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับคู่หน้านะครับแต่ว่าอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากเบาะด้านหลังก็คือเบาะทางด้านผู้โดยสารทางด้านห้องแคปนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังทำสีมาประมาณนั้นก็อยู่ที่ผู้ซื้อนะครับว่าจะรับได้ไหมกับตรงนี้ละกันเนาะสำหรับทางช่องก็ทำหน้าที่รีวิวได้ประมาณนี้ ส่วนสีภายนอกนะครับจากที่ลองเคาะๆดูแล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึงเนี่ย ไอสีเสียงที่มันทึบๆเนาะตรงตรงด้านแคปทั้งซ้ายและขวาเนี่ยผมลองเข้าไปดูด้านในแล้วนะครับก็คาดว่านะครับคงไม่ถึงข้างในแน่นอนน่าจะมีการสาดสีมาปกติอาจจะมีเฉี่ยวมาบ้างชนมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงโครงด้านในแน่นอนนะครับเพราะว่าไปลองดูตรง พนัก พิงด้านข้างของเขานะครับก็ยังตะเข็บยังอยู่ดีอยู่เนาะไม่ได้มีการเกยขอบเกยอะไรเลยนะครับถือว่าไม่น่าจะหนักมากสำหรับตรงนี้ ส่วนห้องเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์นะครับตรงนี้ทางตำรารถกล้าการันตีได้ระดับหนึ่งนะครับว่าเครื่องยนต์พร้อมใช้งานเรียกว่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับเสียงเครื่องเดินเรียบมากแล้วก็นิ่งมากนะครับแล้วก็ทุกส่วนนะครับยังคงความเดิมจากโรงงานเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลั๊กสายไฟท่อทางเดินต่างๆนะครับก็ จุดไหนที่เสียไปแล้วผมคาดว่ามีการ maintenance มาพอสมควรนะครับเกี่ยวกับไอ้พวกท่อเนี่ยเพราะว่าเขายังดูใหม่อยู่นะครับน่าจะมีการเปลี่ยนมาแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับตรงนี้ สุดท้ายครับราคาทางเจ้าของแจ้งกับทางช่องมานะครับอยู่ที่ประมาณแสน กลางๆแต่ตรงนี้เนี่ยครับสุดที่จริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องรอทางเจ้าของแจ้งมาอีกทีอย่างที่บอกไปนะครับเนื่องจากว่ารีบถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับก่อนที่เขาจะเอาไปประกาศขายผ่านทางช่องทางของทางร้านเองหรือว่าทางเจ้าของเขาเองนะครับก็ตรงนี้ก็ให้เครดิตแล้วก็ ให้โอกาสกับทางสมาชิกในช่องของเราก่อนเนาะเพื่อได้เห็นรถก่อนนะครับจะได้มีโอกาสตัดสินใจก่อนประมาณนั้น สำหรับทางช่องมองนะครับราคานี้เนี่ยจากปีศูนย์สี่แล้วก็ตัวท็อปด้วยทางช่องมองว่า ไม่แพงนะถือว่าอยู่ในราคากลางๆมหาถูกเพราะว่าจริงๆนะถ้าเป็นตัวนี้เลยเนี่ยอย่างแพงสุดที่ผมเคยเห็นเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสน สองแสนหนึ่ง ถ้าเป็นตัวท็อปปีศูนย์สี่ ศูนย์ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถือว่ายังเป็นรถที่ได้รับความนิยมอยู่ในท้องตลาดนะครับหรือว่าเป็นรถที่ยังหาใช้กันอยู่ทั่วไปอยู่ประมาณนั้นส่วนราคาต่ำสุดนะครับจากที่ทางช่องเคยรีวิวเนี่ยก็มีประมาณแสนสองแสนสามแสนสี่แต่ตรงนี้ก็อยู่ที่รุ่นย่อยของเขาด้วยว่าเป็นตัวท็อปหรือว่าเป็นตัวธรรมดานะครับหรือว่าเป็นตัวแบบไหนที่มาจากโรงงานนะครับก็อยู่ที่ผู้ซื้อนะครับจะตกลงกันอีกทีหนึ่งกับทางผู้ขายด้วยว่าจะพอใจราคาตรงไหนนะครับแล้วก็รับได้ตรงไหนส่วนทางช่องเองก็ทำหน้าที่รีวิวได้อย่างตรงไปตรงมาได้แต่เพียงเท่านี้นะครับทั้งนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจแล้วก็มาลองขับอีกทีหนึ่งส่วนเรื่องการต่อรองนะครับทางช่องแนะนำนะครับ ควรจะมาลองขับก่อนนะครับ ให้เกิดความพอใจในตัวรถก่อนแล้วค่อยต่ออีกทีหนึ่งแต่ทางช่องนะครับ ยินดีนะครับที่จะพูดคุยให้ก่อนเบื้องต้นสำหรับสมาชิกในช่องของเรา จะลองพูดคุยต่อรองราคากับทางเจ้าของอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Tiger D โฟร์ ดี ปี ศูนย์สี่ ส่วนเรื่องราคาสุทธินะครับ เดี๋ยวทางช่องจะ ทิ้งตรงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ รวมไปถึงเบอร์โทรติดต่อกับทางช่องด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ